เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี อย่างสูงนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายๆเหรียญที่หลายๆท่านส่งมาขายส่งมาจำหน่าย มีการซื้อขายกันบ้าง แล้วก็ปฏิเสธกันไปก็เยอะนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำความเข้าใจเนาะ เพราะว่าหลายๆเหรียญหลายๆธนบัตร ตอนนี้มีส่งเข้ามานะครับ แต่ว่า เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานนะครับ หลายคนส่งเข้ามาเราก็ต้องใช้คำว่าเราเราไม่สามารถรับซื้อเหรียญประเภทนี้ได้ เพราะว่านอกจากราคาจะไม่เกินหน้าเหรียญแล้วเนี่ย บางที คือมันมัน ไม่สามารถเก็บได้ อยากให้ทำความเข้าใจนะครับ เพราะว่าเหรียญชำรุดจากการใช้งานเนี่ย หาที่ไหนก็มีของครูโด่งก็มีเยอะเลย อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องทำความเข้าใจ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้ไม่ใช่เป็นเหรียญ อะไรมากมาย เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตให้ดูนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นมาดูก่อนนะครับ เหรียญที่ครูโด่ง ให้ดูวันนี้ หรือว่าใช้คำว่าประกาศรับซื้อวันนี้ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกผลิตออกมานี่มีอยู่สองแบบนะครับ สองแบบสองบล็อกก็คือบล็อกที่เป็นบล็อกอิตาลี แล้วก็บล็อกไทยเนี่ย ผลิตออกมาโหหลักร้อยล้านเหรียญนะร้อยล้านเหรียญนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็มีเหรียญสิบบาทที่เป็นเหรียญพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับ เหรียญพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับนี่ครูโด่งก็ นำออกมาให้ชมนะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้รับซื้อ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เข้ามาดูเลยเหรียญสิบบาทที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับเป็นเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก ที่การออกแบบดีไซน์นะครับก็คือด้านนอกก็จะเป็นนิกเกิล นี่ครับผมด้านนอกเป็นนิกเกิลส่วนด้านในก็จะเป็นอลูมิเนียมบรอนซ์ที่ออกมาเป็นสีทองทองนะครับผมนิกเกิลแล้วก็อลูมิเนียมบรอนซ์ นี่ครับผมที่เราใช้หรือว่าเราเคยเห็นกันอยู่นะครับแต่มีเหรียญอีกหนึ่งประเภท ที่เป็นเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแล้วก็มีผลิตออกมา ดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก ที่เป็นสีเดียว สีเดียวนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกที่เป็นสีเดียวเห็นไหม เหรียญนี้ เป็น เหรียญนิกเกิล ทั้งทั้งผิวเลยนะครับออกมาเป็นสีขาวเนี่ยก็คือเป็นเหรียญนิกเกิลทั้งเหรียญเลย เห็นไหมไม่มีสี ทองเหลืองอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหม แล้วที่สำคัญ เราสามารถดูได้นะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้หรือเหรียญปลอม เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกดูด้านหลังนะครับต้องมีเลขสิบบาท หนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยสิบบาทสอง เหรียญนี้ต้องเป็นเหรียญเนื้อเดียวกัน เนื้อเดียวกันก็คือไม่มีรอยต่อระหว่างเหรียญนะครับก็คือจะไม่มีรอยต่อระหว่างไส้นอกแล้วก็ไส้ใน นี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกสีเดียวเหรียญนี้ถามว่ามีในระบบหมุนเวียนไหม ครูโด่งเชื่อว่าไม่มีนะครับไม่มีในระบบหมุนเวียนเพราะว่าเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญอาจจะเป็นเหรียญทดลองหรือว่าอาจจะเป็น เหรียญ เอ็ม ที โอ Make to the Order ก็คือมีการสั่งทำอาจจะสั่งทำนำมาให้ใช้ในหมู่ของบุคคลสำคัญหรืออะไรต่างๆนี่แหละแต่เหรียญนี้มีการ ผลิตออกมานะครับมีการผลิตออกมาแล้ว คือเล่นกันนะราคาเล่นกันสมัยก่อนก็เล่นกันหลายอยู่แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับครูโด่งรับซื้อเหรียญละ ห้าพัน บาทเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกสีเดียวเน้นย้ำนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกสีเดียว นี่ครับผมคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับอ๋อมาช่วงนี้ฝนตก ฝนตกถนนลื่นน้ำท่วม ขับรถ ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบเพราะว่าขับเร็วเกิดไปเจอหลุมเจอบ่อรถคว่ำโชคหัก อะไรเสียหรือบางทีน้ำที่ขับผ่านไปน้ำอาจจะกระเซ็นเข้าไปสู่ตัวบ้านของใครก็ มันไม่ดี นะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
You look into
My eyes and felt a feeling that nothing got it dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.